ตูซากุระตอน รักใสๆในวัยเรียน ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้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 งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องออนนะคะที่แนะนำเรื่องนี้ค่ะเฮ้อวันนี้ฉันต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนละ เอ๊ะ เธอเป็นอะไรไหมอ่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันแค่หกล้มเฉยๆน่ะ จะไม่เป็นไรได้ยังไง ไป เดี๋ยวฉันพาไปโรงพยาบาลก็แล้วกันนะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันช่วย ฮ่า นายนี่ก็ ขอบคุณนายมากเลยนะ ที่พาฉันมาโรงพยาบาลน่ะ ไม่เป็นไรหรอกปะไปโรงเรียนกันเถอะ ตอนนี้ก็จะสายแล้ว โอเค โอ้ยวิชานี้น่าเบื่อเป็นบ้าเลยอ่ะ คุณครูคะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ โอเคจ้า รีบไปรีบกลับละ ค่ะคุณครู Yes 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 เฮ้ยใครจะไปเข้าห้องน้ำกันแล้ว เฮ้ย ไปชั้นสองดีกว่า เฮ้ย ฉันน่ะดีใจจริงๆเลยนะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ ผิดชั้น ชั้นนี้แหละ ของใช่แน่ๆไหนดูสิ จริงๆด้วยโห เรียนคนเดียวด้วยนะจ๊ะเนี่ยวิไม่ไม่ไม่เราไม่เข้าไปหรอก เราอายเขา เฮ้ย แดงจริงๆเลยนะเนี่ยหน้าเรา โห มองไปมองมารู้สึกฟินมากเลยอ่ะ อ้าว เราเข้าห้องผิดเหรอเนี่ย โถเอ้ย ออกจากห้องนี้ดีกว่า เฮ้ย เธอ มาได้ยังไงเนี่ย คือว่า โอ้ย ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ใช่ห้องเธอ <laughs> ใจร้ายซะจริง รุ่นพี่นะรุ่นพี่ ถ้าฉันได้ขึ้นเป็นรุ่นพี่บ้างก็ยังดีสิ นี่มันน่าเบื่อเป็นบ้าเลยอะเฮ้ย ชีวิตแต่ละวันของเรา มันจบสิ้นเพียงแค่นี้ ทำไมนานจังเลย บอกว่าไปห้องน้ำไง ขอโทษค่ะ วีหน้าแดงกลับมาเลยนะเนี่ยเรา วันต่อมา อ้าว วันนี้ฝนตกเหรอเนี่ย เฮ้ย ต้องเอาร่มไปด้วยสินะ โถเอ้ย ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะฝนตก ดูสิ เปียกหมดแล้วเนี่ย แต่ก็รีบวิ่งดีกว่า ไม่งั้นเปียกหมดแน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ย วันนี้ไปโรงเรียนสายอีกตามเคยสินะ แต่เมื่อวานมาเช้า ฮ่า อ้าวยายนี่ ไม่เอาร่มมาด้วยเหรอ คือว่าฉันลืมน่ะ ใช้กับฉันก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก โอ๊ยเขินหมดแล้วเนี่ย ให้ตายสิ แบบนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย โหผมลิขิตชัดๆ ฮะ เป็นไปได้ด้วยเหรอแบบเนี้ย โอ้ยเมาเมอะไรกันเธอน่ะ รีบๆดีกว่า ค่ะ โห วิ่งเร็วจังเลยนะเนี่ยแทบวิ่งไม่ทันน่ะ เฮ้ยเขาอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าอ่ะ กำลังฉี่อยู่ด้วย ขนาดฉี่ยังหล่อเลยอ่ะ ฉี่ซะละ เฮ้ยเธอมาอีกแล้วนะเหรอ เปล่านะฉันแค่เดินผ่านมา จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้ย เธอนี่ก็ น่ารักมากๆเลยอ่ะ เฮ้ย ขอโทษค่ะคุณครูพอดีว่าหนูมาสายค่ะ เฮ้ย วันนี้ฉันเตรียมพร้อมละเอาจดหมายรักมาให้ด้วย ไม่กล้าบอกตรงๆด้วยสิ มีใครอยู่ไหม มาทำไมน่ะเธอน่ะ พอดีว่าฉันมีอะไรจะให้น่ะอะเอาไปสิ อะไรเนี่ย จดหมายเหรอ ไปแล้วนะ ไปเฉยกลับมาก่อนสิเธอน่ะ ไม่ไม่ไม่ฉันต้องไปแล้ว เฮ้ยถ้าเขาได้อ่านจดหมายแล้วมันจะเป็นยังไงนะ อะไรเนี่ย รักนะ นายชื่ออะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันจดหมายบอกรักนี่มีอีกยาวเลย เฮ้ย แอบชอบเรา จริงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยคนอย่างเราเนี่ยนะจะมีคนแอบชอบ มันไปได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยดีใจสุดๆเลยอ่ะ โห ประตูก็เปิดทิ้งไว้ เฮ้อ นี่เธอ นายทำไมนายเข้ามาถึงบ้านฉันเลยเหรอใช่นั่นสิจดหมายที่เธอบอกน่ะฉันก็ชอบเธอเหมือนกัน จริงเหรอ ว้าว ฉันชื่อว่าบอลลูนนะเธอชื่ออะไรอ่ะ อ๋อฉันชื่อว่าน้ำใสจ้ะ สวัสดีน้ำใสยินดีที่ได้รู้จักนะ สวัสดีเช่นกันจ้าบอลลูน มาเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปกินร้านอาหารนะขอบคุณจ้า อาหารอร่อยมากเลยอ่ะใช่อาหารอร่อยมากเลยฉันมีอะไรจะบอกเธอด้วยล่ะ มีอะไรงั้นเหรอ เป็นแฟนกันนะ ว้ายตายแล้วนายพูดอะไรเนี่ยฉันเขินนะ แล้วเธอจะตกลงไหมล่ะ แล้วทำไมฉันต้องปฏิเสธล่ะตกลง ว้าวขอบคุณนะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องรักใสๆในวัยเรียนค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอขอบคุณคำแนะนำจากน้องออนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ